ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะว่าถ้าพูดถึงคนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ย ชื่อของใครจะแวบเข้ามาในหัวเป็นชื่อแรก ๆ อีลอน มัสก์หรืออาจจะเป็นมหาเศรษฐีน้ำมันสักคน
อืม ก็คงเป็นชื่อพวกนี้แหละครับ คนในยุคปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูสักนิดนึงล่ะคะ ไม่ได้วัดจากตัวเลขแบบตรงๆ แต่เราลองวัดจากสัดส่วนความมั่งคั่งของคนคนนั้น เทียบกับ จี ดี พี ของโลกในยุคที่เขามีชีวิตอยู่
อ๋อ คือดูว่าเขามีอิทธิพลทางเศรษฐกิจต่อโลกในยุคนั้นมากแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ แล้วพอวัดแบบนี้ปุ๊บ คนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับกลายเป็นชายคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่เมื่อ ห้าร้อย กว่าปีก่อน
Jacob Fugger
Jacob Fugger หรือยาขอบผู้มั่งคั่งค่ะ ชายที่ถ้าเราลองตีมูลค่าทรัพย์สินของเขาเป็นเงินในปัจจุบันนะคะ ตัวเลขมันจะพุ่งไปถึง สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งเรื่องของเขานี่มันมันไม่ใช่แค่เรื่องความรวยนะครับ แต่มันคือเรื่องของอำนาจที่มากับเงิน คือเขาเป็นสามัญชนที่ไม่ได้สวมมงกุฎแต่กลับสามารถควบคุมกษัตริย์ ควบคุมพระสันตะปาปาได้ คือเขาเป็นผู้เล่นตัวจริงที่อยู่หลังม่านการเมืองของยุโรปเลย
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าชายคนนี้สร้างอาณาจักรของเขาขึ้นมาได้ยังไง และเขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เงินมันทรงพลังยิ่งกว่าดาบได้ยังไงกันแน่ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลย Jacob Fugger เขาคือใครมาจากไหนกันแน่คะ
เขาเกิดปี หนึ่งสี่ห้าเก้า ครับ ที่เมืองเอาก์สบวร์กในเยอรมนี สิ่งสำคัญเลยคือต้องเข้าใจยุคสมัยที่เขาอยู่ก่อน คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดีครับ ระหว่างยุคกลางที่กำลังจะจบลง กับยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือเรเนซองส์ที่กำลังรุ่งเรือง
เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โครงสร้างอำนาจเก่ากำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง คือศาสนาจักรยังมีอำนาจสูงสุดทางจิตวิญญาณนะ แต่ในทางโลกเนี่ย โอ้โห บรรดากษัตริย์ ขุนนาง โดยเฉพาะตระกูลฮับสบวร์กนี้รบกันไม่หยุดเลย แล้วสงครามสมัยนั้นมันมันใช้เงินมหาศาลมาก พวกเขาอาจจะมีที่ดินเยอะ แต่สิ่งที่ขาดตลอดเลยก็คือ เอ่อ เงินสด
อ๋อ เหมือนมีสินทรัพย์เยอะแต่สภาพคล่องต่ำว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้องครับ
และความวุ่นวายทางการเมืองตรงนี้แหละที่กลายเป็นโอกาสทองของ Fugger
ใช่เลยครับ ในขณะที่คนอื่นกำลังรบกันเพื่อเกียรติยศ Fugger มองเห็นสิ่งที่ต่างออกไป เขามองเห็นหนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากสงครามพวกนั้น แล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าหนี้ของทุกคน
น่าสนใจมากค่ะ คือในขณะที่คนอื่นมองสนามรบ เขามองเห็นงบดุลที่กำลังจะติดลบ ทีนี้ในข้อมูลที่เราได้มา มันชี้ให้เห็น สาม กลยุทธ์หลักที่เป็นเหมือนเสาหลักของอาณาจักรเขาเลย เรามาเริ่มที่เสาแรกกันก่อน การผูกขาดเหมืองแร่ แนวคิดนี้มันฉลาดมากเลยนะคะ เขาทำได้ยังไงคะ
คือ จุดเริ่มต้นมันน่าทึ่งมากครับ เขาเห็นจุดอ่อนของชนชั้นปกครองที่บอกไป คือพวกเขาถังแตกอยู่เสมอ เขาเลยเข้าไปในฐานะผู้ให้กู้ แต่สิ่งที่เขาทำมันต่างออกไป
ต่างออกไปยังไงคะ
เขาไม่ได้ต้องการแค่ดอกเบี้ยเป็นเงินสดเหมือนนายธนาคารทั่วไป แต่เขาขอสิทธิ์ในการทำเหมืองมาเป็นหลักประกันแทน
โอ้โห
ใช่ครับ อย่างกรณีของอาร์ชดิวค์ซิกิสมุนแห่งทิโรลที่เป็นหนี้สงครามจนแทบล้มละลาย Fugger ก็ยื่นข้อเสนอให้เงินก้อนโตเลย แลกกับการเข้าควบคุมเหมืองแร่เงิน และทองแดงที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่าขุนนางยอมยกสิทธิ์ในแหล่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของตัวเองให้สามัญชนคนเดียวเนี่ยนะ เขาไม่กลัวเหรอคะว่ากำลังมอบอำนาจทางเศรษฐกิจที่มากเกินไปให้คนคนเดียว
ตอนนั้นพวกเขาไม่มีทางเลือกครับ ความต้องการเงินสดเพื่อจ่ายค่าจ้างทหารมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ต้องแก้เดี๋ยวนี้ Fugger เขามองเกมยาวกว่านั้นเยอะ
ในขณะที่คนอื่นมองแค่ศึกครั้งหน้า
ใช่ครับ ผลก็คือในเวลาไม่นาน เขาก็กลายเป็นผู้ควบคุมวัตถุดิบหลักที่ใช้ผลิตทั้งเงินตราและอาวุธ
เท่ากับว่าใครก็ตามที่อยากจะผลิตเหรียญกระสาบ หรืออยากจะหล่อปืนใหญ่
ก็ต้องมาซื้อแร่จากเขาเท่านั้น
เป็นการคุมตลาดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ถูกต้องครับ มันคือการผูกขาดที่ทรงพลังมาก แล้วก็กลายเป็นฐานให้เขาก้าวไปสู่กลยุทธ์ที่เอ่ออุกอาจยิ่งกว่าเดิม
โอเคค่ะ พอมีอำนาจทางเศรษฐกิจเต็มมือแล้ว เดิมพันครั้งต่อไปของเขามันก็เลยใหญ่ขึ้นไปอีก จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาไม่ได้แค่ให้กู้กับผู้มีอำนาจแล้ว แต่เขาเริ่มสร้างผู้มีอำนาจขึ้นมาเองเลย
ใช่ครับ เหตุการณ์ที่เป็นตำนานที่สุดเลยก็คือ การเลือกตั้งจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรปตอนนั้นเลย มีผู้ท้าชิงสองคนคือพระเจ้าฟรองชัวที่หนึ่งของฝรั่งเศส กับพระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งของสเปน
เป็นการเลือกตั้งที่ต้องใช้เงินซื้อเสียงกันแบบเปิดเผยเลยใช่ไหมคะ
มันคือสงครามการประมูลดีๆ นี่เองครับ แล้ว Fugger ก็ตัดสินใจทุ่มสุดตัวให้ฝั่งของชาลส์ เขาทุ่มเงินไปกว่า แปดแสนห้าหมื่น ฟลอริน ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก เพื่อติดสินบนคณะผู้เลือกตั้งทั้ง เจ็ด คน ให้โหวตให้ชาลส์
แล้วก็ได้ผล
ได้ผลครับ ในที่สุดชาลส์ก็ได้รับชัยชนะ ขึ้นเป็นจักรพรรดิชาลส์ที่ ห้า
ฟังดูเสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดเขาพนันผิดข้างขึ้นมาล่ะคะ ไม่ใช่แค่เสียเงินนะ แต่ยังสร้างศัตรูที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุโรปขึ้นมาด้วย
นั่นแหละครับคือความเก่งของเขา เขาคำนวณความเสี่ยงมาอย่างดี และเขาก็ไม่ได้ทำแบบลับๆด้วยนะ มีหลักฐานเป็นจดหมายที่ Fugger เขียนถึงจักรพรรดิชาลส์ที่ห้าทีหลังเพื่อทวงหนี้เลยครับ
โอ้โห
เขาเขียนประมาณว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าหากปราศจากความช่วยเหลือของข้าพเจ้าแล้วฝ่าบาทคงมิอาจได้รับมงกุฎแห่งโรมันมาครองได้
นี่คือคำพูดของสามัญชนที่กำลังทวงหนี้จักรพรรดิ
ครับ มันแสดงให้เห็นอำนาจของเขาได้ชัดเจนที่สุดเลย
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ นี่คือการซื้อตำแหน่งที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรปด้วยเงิน แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะนอกจากจักรพรรดิแล้ว เขายังเข้าไปพัวพันกับพระสันตะปาปาด้วย
ใช่ครับ และจุดนี้คือจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปตลอดกาลเลย คือเรื่องมันเริ่มจากที่สันตสำนักที่โรมเนี่ย ต้องการสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่โครงการมันใหญ่เกินไปจนเงินหมด
และแน่นอนว่าคนที่พระสันตะปาปาหันไปหาก็คือ
Jacob Fugger
เดาไม่ยากเลยค่ะ
แต่ปัญหาคือพอถึงเวลาต้องใช้คืน สันตสำนักก็ไม่มีเงินมาคืน คือสถานการณ์มันน่าลำบากใจมาก สถาบันศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังติดหนี้สามัญชนคนหนึ่ง
แล้ว Fugger ทำยังไงคะ
เขาไม่ได้แค่ทวงเงินเฉยๆครับ เขาเสนอทางออกเชิงธุรกิจให้ด้วย
ทางออกที่ว่านั้นก็คือ
การออกขายใบไถ่บาปครับ
อ๋อ
แนวคิดคือให้คริสตจักรระดมทุนจากศาสนิกชนทั่วยุโรป บอกว่าเงินที่ได้จะไปสร้างมหาวิหาร และคนที่บริจาคก็จะได้รับการลดโทษจากบาป ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องถูกหักมาใช้หนี้คืนให้ Fugger
และการขายใบไถ่บาปอย่างเอิดกระเกริกนี่เอง ที่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับนักบวชที่ชื่อมาร์ตินลูเทอร์ จนเขาออกมาคัดค้าน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ในยุโรป
ใช่เลยครับ มันน่าทึ่งมากที่ต้นตอของเหตุการณ์ที่แบ่งแยกโลกคริสเตียนออกเป็นสองส่วน มันมาจากการเจรจาธุรกิจเพื่อทวงหนี้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันพิสูจน์ว่าอำนาจทางการเงินมันแทรกซึมไปได้ทุกที่จริง ๆ ทีนี้การจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ มันต้องอาศัยมากกว่าแค่เงินทุน เขามีอาวุธลับอะไรอีก ซึ่งนี่ก็คือเสาหลักต้นที่ สาม ของอำนาจเขา ที่ดิฉันว่ามันล้ำยุคที่สุดเลย นั่นคือการสร้างระบบข่าวกรองของตัวเอง
เขาเข้าใจหลักการที่ว่าข้อมูลคืออำนาจอย่างลึกซึ้งครับ ในยุคที่ข่าวสารยังเดินทางด้วยความเร็วของม้า Fugger ลงลงทุนสร้างเครือข่ายส่งสารส่วนตัวที่ครอบคลุมทั่วยุโรปเลย เขามีเอเจนต์ประจำอยู่ในทุกเมืองท่าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเวนิส โรม ลอนดอน
เหมือนหน่วยสืบราชการลับของเอกชนหน่วยแรกของโลกเลยหรือเปล่าคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผลก็คือข้อมูลทุกอย่างทั้งการค้า การเมือง ข่าวซุบซิบในราชสำนัก จะถูกส่งตรงมาถึงโต๊ะทำงานของเขาที่เอาก์สเบิร์กก่อนใครทั้งหมด
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่กษัตริย์ยังรอข่าวจากสัปดาห์ที่แล้ว Fugger ได้ข้อมูลแบบเกือบจะเรียลไทม์
มันเหมือนกับยุคนี้คือ เขามีอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติก ในขณะที่คนอื่นยังใช้โมเด็มต่อสายโทรศัพท์อยู่เลย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากครับ เขารู้ล่วงหน้าว่าเมืองไหนจะรบกัน ก็รีบย้ายทรัพย์สิน รู้ว่าสินค้าอะไรจะขาดตลาด ก็รีบไปกว้านซื้อมาเก็งกำไร จนคนสมัยนั้นลือกันว่าเขามีพลังวิเศษ แต่จริง ๆ แล้วมันคือพลังของข้อมูลที่เหนือกว่าคนอื่น
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทั้ง สาม เสาหลักนี้ การผูกขาดทรัพยากร การควบคุมสถาบันอำนาจ แล้วก็การครองข้อมูล มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าอาณาจักรของเขามั่นคงขนาดไหน แล้วทั้งหมดนี้มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับโลกเราบ้างคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เขาเป็นคนที่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ของโลกครับ จากยุคที่ชาติกำเนิดสำคัญที่สุด มาเป็นยุคที่ทุนเริ่มเข้ามามีอำนาจ
เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเงินที่หามาสามารถเอาชนะสถานะที่ติดตัวมาแต่เกิดได้
ใช่ครับ เขาวางรากฐานของระบบธนาคารสมัยใหม่ การให้สินเชื่อระหว่างประเทศ และที่สำคัญคือการใช้ข่าวกรองเพื่อความได้เปรียบทางธุรกิจ ซึ่งเป็นพิมพ์เขียวที่มหาเศรษฐีรุ่นหลังๆ ก็ยังต้องเดินตาม
แต่ในข้อมูลที่เราดูมามีอีกหนึ่งมรดกที่น่าสนใจมาก แล้วก็ดูจะขัดแย้งกับภาพลักษณ์นายทุนของเขานะคะ นั่นก็คือ Fuggerei
อ๋อ Fuggerei ครับ มันคือโครงการที่พักอาศัยเพื่อสังคม หรือพูดง่ายๆคือหมู่บ้านสำหรับคนยากจนที่เขาสร้างขึ้นที่เมืองเกิดของเขา
ค่ะ
และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ค่าเช่าของที่นี่แทบไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตลอด ห้าร้อย ปีที่ผ่านมา
หมายความว่ายังไงคะ ยังราคาเดิมจนถึงทุกวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ค่าเช่าที่กำหนดไว้แต่แรกคือหนึ่ง Rhenish Guilder ต่อปี ซึ่งถ้าตีเป็นเงินปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดแปด ยูโร หรือราวๆ สามสิบห้า บาทต่อปีนะครับ
ต่อปี
ครับ โดยมีเงื่อนไขแค่ว่าต้องเป็นชาวคาทอลิกที่ยากจนของเมือง แล้วก็ต้องสวดภาวนาให้ JacobFugger และครอบครัวเขาวันละสามครั้ง
ไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีสถานที่แบบนี้อยู่จริงบนโลก เป็นเหมือนอนุสรณ์ที่มีชีวิตเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขามีมิติที่ซับซ้อนขึ้นมาก
ถ้าให้สรุปนะคะ เรื่องราวของ JacobFugger ก็คือเรื่องของชายผู้ใช้เงินซื้อจักรพรรดิจุดชนวนการปฏิรูปศาสนาโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็สร้างเครือข่ายข่าวกรองที่ล้ำยุคมากๆ
มันเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลยครับ ว่าระบบการเงินสามารถเข้าไปมีอิทธิพลกำหนดทิศทางของสถาบันการเมืองและศาสนาได้ยังไง ซึ่งเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่เราก็ยังเห็นได้ในโลกปัจจุบัน แต่ในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ ตลอดการพูดคุยของเราจะเห็นว่าพลังของ Fugger ส่วนใหญ่มาจากข้อมูลที่เขาถือครองเหนือคนอื่น ในโลกยุคปัจจุบันที่เรามักจะได้ยินว่าข้อมูลคือขุมทรัพย์ใหม่ เราจะเห็นความคล้ายคลึงอะไรบ้างระหว่างเครือข่ายส่งสารของ Fugger กับบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ทางเทคโนโลยีที่ควบคุมข้อมูลของเราในทุกวันนี้ แล้วถ้า Fugger ใช้ข้อมูลของเขาเพื่อสร้างจักรพรรดิขึ้นมาได้ บริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้จะใช้ข้อมูลของเราเพื่อสร้างอะไรขึ้นมา นี่คือคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันค่ะ